จ้าวันนี้มาเก็บดอกมะรุมกันอีกแล้วนะคะ แม่ส้มจะเอาไปแกงส้มค่ะ ระหว่างที่เดินทางเก็บดอกมะรุมเราก็ผ่านพระที่นั่งเย็นค่ะ พระที่นั่งที่สมเด็จพระนารายณ์ท่านชอบมาประทับ ท่านบอกว่ามีอากาศที่เย็นสบายเนาะ ระหว่างนี้ก็ขับรถไปเรื่อยๆจ้ะ หาดอกมะรุมก็หาไม่เจอ หาได้เท่านี้ ต้นแรกต้นเดียวแล้วก็ไม่เจออีกเลยจ้ะ กลับมาบ้านก็เอามาแกงเนาะ ใส่น้ำพริกแกงใต้ค่ะ ใส่มะขามเปียกโดยที่แบบไม่ต้องขยำนะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มไม่ได้แกงใส่หมูสามชั้นนะคะ แกงใส่ปลาทูน่ากระป๋องค่ะ ใส่เกลือใส่ผงปรุงรสรอน้ำเดือดเนาะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาร้าพิมรี่พายด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่กะปิ ก็พอ พอน้ำเดือดได้ที่อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ใส่ไหลบัวค่ะเพื่อนๆ ใส่ไหลบัวลงไป ชิมรสให้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ส้มก็ตักตักไอ้นี่ออกค่ะ ตักมะขามออก เพราะว่า ไม่อยากให้มันแช่อยู่นานเนาะ พอเดือดชิมรสดีแล้วแม่ส้มก็ใส่นี่จ้านางเอกของเรา ตามหาไปทั่วเลยนะคะ คือดอกมะรุมค่ะ ดอกมะรุมเนี่ยเขาหอมนะคะเพื่อนๆ มีกลิ่นหอมคล้ายๆดอกสลิด แต่ว่ากลิ่นเขาจะบางๆ บางๆ ไม่ได้หอมฉุนเท่าเท่าดอกสลิดค่ะ กินแล้วมีประโยชน์ หาดอกมะรุมมากินกันนะจ๊ะ ต่อจากที่ทำแกงส้มแล้วก็นี่จ้ะ ทอดปลาทูแมวค่ะ ทอดปลาทูแมวเสร็จก็ทอดไข่ชะอมจ้าเพื่อนๆ อันนี้เป็นแพรเล็กนะคะ ของน้องแก้มค่ะ ทอดอันเล็กๆของเด็กๆ แล้วก็ส่วนของแม่ส้ม แม่ส้มก็จะกินแบบ แพรใหญ่หน่อยจ้า ก็เหมือนเดิมก็คือว่าใส่ใช้น้ำมันน้อยๆ ใช้ชะอมเยอะๆจ้า เอ่อ แล้วก็มันจะทำให้ไข่ของเราเนี่ยแน่น นี่ค่ะ น่ากิน
และอันนี้ก็คือเมนูต่อไปนะคะ ผัดเห็ดหูหนูใส่ดอกหอมค่ะ วันนี้ไม่นึกอยากกินเนื้อสัตว์เนาะ ใช้เห็ดหูหนูแล้วก็ดอกหอมผัดกับเอ่อซอสหอยค่ะ แค่นี้เลย เอาไว้กินกับน้ำพริกกะปิค่ะ ดอกหอมเนี่ยมีรสหวานนะคะเพื่อนๆ แล้วเห็ดหูหนูเนี่ยก็แบบกรอบอะ อวบดีจังเลยค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากเลย ผัดง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มมีน้ำพริกกะปิค่ะ น้ำพริกกะปิแกงส้ม ชะอมทอด เอ่อ ปลาทูทอด ผัดดอกหอม ผักก็จะมีหน่อไม้ มะเขือ แล้วก็แตงกวาค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ หาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันกับแม่ส้มนะคะ วันนี้กับข้าวเยอะนิดนึง อยากกิน อันนี้อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ แกงส้ม ไหลบัวใส่
ดอกมะรุมค่ะ ปลาทูแมวทอดกรอบๆจ้ะ อร่อย น้ำพริกกะปิแม่ส้มไม่ได้ทำนะคะ น้องชายทำมาให้ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
อืม โอ้เนี่ยอ่ะ <coughs> อืมยุง
อืม
เอาข้าวไหมลูก
ไม่เอา
อ่ะ กินเลยขอกินปลาทูด้วยค่ะ อืม หนึ่งวันมาแล้ว อร่อยไหมลูก
อืม
มันงอ
อร่อย เหนียว
อืม
จริงๆไว้แอบมองแม่
เหรอ
ใช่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 
อืม
ใช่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 ได้ยินไหม
แม่ทำแกงส้มอร่อยไหม
อร่อย อร่อย
หมาเห่า น้องเวไปถามใกล้ๆลูก
อะไรเหรอคะ
น้องเวดูกระเป๋าตังค์แม่สิลูก ดูกระเป๋าตังค์แม่อยู่ตรงไหน แล้วหยิบตังค์ให้ยายสี่สิบบาท
อยู่ไหนอ่ะ
หน้าห้องหรือเปล่าลูก ขออภัยหมาเห่า
มันคืออะไรมีสิบอันเดียวอ่ะ อ๋อมีสองอันมีสองอัน
โอเค เก่งมากๆ มาเก็บค่าฌาปนกิจค่ะ
อะไรเนี่ย
เอาวางไว้เลยลูก ตรงเนี้ย
อืม หนึ่ง
เก่งมากขอบคุณครับ
แม่มันสกปรกนะ
อืม มันร่วง
มาเดี๋ยวเก็บให้
โห
โอเค
อืมร่วงอีกแล้วลูก ไม่เป็นไรปล่อย
อืมอร่อย
อร่อยจริง อร่อยค่ะ
อืมอร่อยมาก อันนี้อร่อยกว่าอีก
อืมแมงวัน น้องเขา
แม่ข้าวแม่ใกล้จะหมดแล้วนะ
ครับ
อิ่ว อืม
แซ่บ
อ้าว อะไรเนี่ย
อืมมันร่วงไม่เป็นไรลูก
เสียดาย
น้องบอกเพื่อนๆดิแกงส้มรสชาติเป็นยังไง
แกงส้มรสชาติอร่อยมากๆเลยครับ
เอาใจแม่เปล่า
เอาใจ
อะไรลูก กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ
แล้วก็
คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีครับ